แต่คือแบบไอตัวเก,กสสวยแล้วนะคือแต่มันโดนหนูโดนลุมงาน,นมัเข้ามาทีสามตัวสามตัวยิงไม่โดนอยให้โดนตัวเดียวทีม <c oughs> แมทลก <'s> เอาอีกเปล่าได้ครับขอบคุณค่ะได้หมดแล้วครับโอ้ทนายว่ะฝั่งหนูเล่นทนายังพอมีลุ้นหน่อยมา Team has scored for the first time. Dead. Expired. Target down. No mercy. Hey. อ,อ,นนอันนี้จะรอดป่านะอนนี้จะรอดปนะ่ะ โอ้กดติโอ้ยคนสได้งหลังอ่าอาอาอยสอง Team is in the lead Enemy down cover me killing spree oh. for the blue team one made I am gonna ว้าเรียบร้อยสิบตัวน่าช็อตวู้ฮู้ลังอะไรครับรอชิวๆเลยตรงนี้